สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยกาฬสินธุ์พาม๋วนครับ มื้อนี้พามากินฤดูกาลแกงเห็ดเผาะครับ มื้อนี้ครับ เบิ่งเห็ดเผาะครับ โอ้ย สุดยอดเลย มา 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 โอ้ แซ่บๆ กันเลยครับมื้อนี้ นี่ครับ ข้าวเหนียวก็มีครับมื้อนี้ ลองซิมซดน้ำแซ่บๆ เบิ่งครับมื้อนี้ ส้มเผาะไม้ลอยครับ ใส่ส้มนี่ครับ ผักอันนี้ ผักใบม่วงคือเก่าหั่นล่ะ มันแซ่บครับ ผักอันนี้ กึด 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 สุดยอด ปุ๊ ปุ๊ ปุ๊ในปาก เห็ดหน่อยๆ เค็มๆ ครับมันนี่ ส้มใบม่วงส้มดีดีพี่น้อง เปาะ เปาะ อ่อนๆ เลยพี่น้อง กินเลย เนื้อหน่อยพี่น้อง บ่ใหญ่ครับ กำลังงาม ใส่ข้าวจักหน่อย น้อยๆ อ่อนๆ เลย อ่อนดีครับ เปาะเปาะเปาะเลย พ้อเห็ดเผาะแก่พี่น้อง <laughs> น้อยๆ เข้มๆ น้ำพอเจาะ เดี๋ยว เนี่ย แข้งขาดเลย ในสุดท้ายแฟน แฟนงาม โอ้ สุดยอดดี ส้มใบม่วงเข้ากันครับ ไปจ้าเลยพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ